มาต่อนะครับผมสายด่วนนะครับ สายด่วนลาวพัฒนานะครับผม สายด่วนนะลงให้เลยนะครับ ที่จริงสายด่วนผมจะไปให้ในห้องไลน์นะครับ ห้อง วี ไอ พี นะครับผมสายด่วนนะแต่เราลงให้ช่องเราเลยเนาะ สายด่วนสปป.ลาวนะครับ นะครับผม สิบเจ็ดพค สายด่วนก็มีด้วยกันอยู่ห้าชุดนะครับทุกท่านนะ สายด่วนเนาะ ก็จะเป็นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง นะครับ เก้าหก สี่หก เน้นสี่นะครับฟันสี่เหมือนกันนะครับผม เก้าศูนย์นะครับตัวกันตัวหนึ่งเนาะ ใครจะตามสายด่วนก็ได้นะครับสายด่วนนะ นะครับผม สายด่วนนะครับ ชอบนะครับชอบสามตัวนี้นะครับผม มาดู สามตัวของสายด่วนเนาะ ก็จะมีขอบกาแดงเลยดีกว่านะ ชอบมากเลยนะครับเจ็ดสี่สอง นะครับผม สามเก้าศูนย์ นะครับ ก็เก้า สี่หก สปป.ลาวนะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นสี่ หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ นะครับท่านที่ไม่มีที่แทงนะครับท่านที่ไม่มีที่แทงนะครับเดี๋ยวออกเดี๋ยวผมจะปักหมุด แล้วก็จิ้มลิงก์เข้าไปนะครับจะมีในเพจ นะครับผมจะมีในเพจแล้วก็ไปแอดไลน์นะรับประกันได้นะครับผมถูกร้านเราจ่ายร้านนะครับบ้าน เอช ที นะครับบาทละเก้าสิบหกนะครับสปป.ลาวนะครับสปป.ลาวถ้ามีโปรโมชั่นบอกว่ามาจากเพจออไพก็จะเป็นบาทละหนึ่งร้อยนะครับบาทละหนึ่งร้อยเด้อ ทุกท่านแอดไลน์เข้าไปเป็นเพื่อนเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับเพราะว่าสายด่วนของฮานอยผมจะไปวางให้ทุกวันนะครับสายด่วนของฮานอยแอดไลน์เข้าไปนะครับแอดไลน์เข้าไปแล้วก็ไปขอนะครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับช่วงนี้เข้ากลุ่มฟรีนะครับบอกว่ามาจากเพจออภัยนะครับเขาจะส่งกลุ่มแนวทางให้เข้ากลุ่มฟรีนะครับ ก็ไปขอ สายด่วนทุกหวยนะครับขอสายด่วนทุกหวยได้เลย ของอภัยนะครับผม ของอภัยนะ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับฝากติดตามเพจ คนที่ชอบสายด่วนนะครับแตกนะครับเมื่อวานนี้ก็แตกนะครับตรงๆนะฮานอยนะครับ สายด่วนนะแต่วันนี้สายด่วนสปป.ลาวลงให้นะครับผมเพราะว่าวันนี้ก็มีเวลาหน่อยนะครับลงให้เลย นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงนะช่วงนี้งานเยอะนะครับผมยุ่งๆหน่อยก็ขออภัยด้วยครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม ช่อง YouTube อยู่นะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เข้าไปแอดไลน์ได้เลยนะครับเข้าไปเป็นสมาชิกนะครับอยู่ในบ้านเฮทีด้วยกันนะ มีที่ให้แทงจ่ายเร็วจ่ายไวนะครับถูกร้านเราจ่ายร้านนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ